พี่ชายจะหนีออกไปสนามเด็กเล่นทำไมแม่บอกว่าห้าม ห้ามไปเดี๋ยวคนจะแต่งหน้าเดี๋ยวจะจะจับตัวเราไปนะ
วันนี้พี่ไม่อยากไปหรอก
ไปดิ
พี่จะไปหาแม่
ไม่ไปดิ เนี่ย เดินตรงตรงๆไปเนี่ย
แล้วหนูจะมายุ่งกับพี่ทำไม
นั่นน่ะ ไปสนามเด็กเล่นน่ะ ตรงไปเลย
พี่จะไปไหนก็เรื่องของพี่ ไม่ต้องมายุ่งเลย
ก็พี่อ่ะเดินเนี่ย เดี๋ยวหนูจะไป ฟ้องแม่แน่นะ
ไม่ต้องมายุ่งกับพี่
ต้องมาฟ้องแม่หน่อยอะหนู ต้องกลับบ้านเดี๋ยวนี้
ฟ้องแม่ทำไม
จะกลับบ้านเดี๋ยวจะฟ้องแม่นะถ้าไม่
กลับก็ได้ ปะ
กลับ
มาสิกลับด้วยกัน
ก็กลับสิจูงมือดิ
อ่ะ พี่ไม่กลับหรอกพี่โกหก จะไปฟ้องแม่ก็เชิญเลย คนขี้ฟ้อง